สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม พบกับผมอีกหนึ่งทริปครับ กับ อาร์ Channel นะครับ วันนี้ก็ออกมาเช็คหมายกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวกันไหมครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนะครับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ จะเป็นอเมริกาฟอสสีชมพูนะครับ วันนี้ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปไปชมมันเลยครับ กัดแล้วกัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับ ไฟสวยด้วย กัดแล้วครับ โอ้โห พาไปติดหญ้าด้วย เข้ามาทั้งลำเลย ใสสวย เอาหญ้ามาด้วย เป็นไงบ้างคิด โอเคครับผม นี่นะครับนะนะ ไซส์สวยๆครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไซโลครับไซโลน่าจะไซโลครับนะนะ เข้าไปเต็มคอเลย เต็มคอครับผม ไซส์สวยๆครับ สุดยอดครับนะนะ ฝากติดตามด้วยนะครับอาเมก้าฟอร์สครับผม ฝาก กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะถ้ามีโอกาสก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆครับผม กัดแล้วกัดแล้วครับ เรียบร้อย
ทำไมไม่ได้อย่างเขา
ต่อหน่อย โชว์กล้องหน่อยครับโชว์กล้องหน่อย
นี่ครับผมอเมริกาสีเหลือง เหลืองสด